สวัสดีเทรดเดอร์กองทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ Backtest ทดสอบการสอบกองทุนนะครับ จะมาทำเป้ากำไร 5% นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะคลิปที่ผ่านมานะครับผมได้ทำกำไร 10% แล้วก็ใช้ แนวรับแนวต้านนะครับในการเทรดนะครับดู Market Structure ดู Price Action นะครับวันนี้ผมจะมาบวกเพิ่มหน่อยละกันนะครับมา Backtest เทคนิคไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆด้วยเนาะก็จะได้ทั้งความรู้นะครับแล้วก็ได้ทั้งดูหน้าตา pattern กราฟนะครับการทำของราคาทองคำนะครับเดี๋ยวผมจะมา Backtest ให้เพื่อนๆชมนะครับว่าผมจะสามารถทำกำไร 5% ได้หรือไม่นะครับเนาะเพื่อนๆด้วยการใช้ indicator เพิ่มเข้ามานะครับตัวแรกที่ผมจะใช้ก็คือ EMA นะครับเดี๋ยวจะใช้ EMA ไหนเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับผมจะใช้ค่า RSI นะครับเพื่อเป็นการดูโมเมนตัมนะครับแล้วก็ดูจุดกลับตัวใน time frame ย่อยนะครับเนาะเดี๋ยวเข้าไปรับชมในการ backtest กันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Trader Casa นะครับ เป็นเว็บไซต์การ Backtest ออนไลน์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็วิธีสอนการใช้อะไรเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปได้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวก็เริ่ม session กันเลยนะครับ กด นะครับก็คือคลิปนี้ผมจะมาทำเป้ากำไร 5% นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสอบเฟส 2 ของทางกองทุนละกันนะครับ ด้วยพอร์ต balance 10,000 นะครับ แล้วก็ คู่เทรดนะครับ ก็เป็นการเทรดทองคำ backtest ทองคำอย่างเช่นเคยนะครับ ส่วนวันเดือนปี ผมจะเป็นการสุ่มละกันนะครับ จะเป็นการสุ่ม แบบขอแบบ real ๆนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับว่าไม่ใช่เป็นการเตรียมนะครับ ไม่ใช่เป็นการเตรียม แต่ขอไม่ย้อนหนักละกัน เอาขอเป็นสักปี 2018 นะครับ ในช่วงก่อนโควิดนะครับ แล้วก็สุ่มวันเดือนเนาะทำการ วันไม่ใช่วันที่ซะด้วย <laughs> ก็เป็นวันจันทร์วันจันทร์นะครับ ก็สรุปได้วันจันทร์นะครับ เราค่อยไปสุ่มวันที่อีกแล้วกันนะครับ สุ่มเดือนนะครับ ขอสุ่มเดือนละกัน เดือนเป็นเดือน April นะครับ เป็นเดือนเมษาโอเค ปี 2018 เราเลือกแล้วนะครับ เป็นเดือน April นะครับ เป็นเดือนเมษาแล้วก็สุ่มได้วันจันทร์นะครับ วันที่ 9 16 13 เอาขอเป็นวันที่ 16 เลยละกันนะครับ หลังจากสงกรานต์เนาะ เป็นวันสงกรานต์บ้านเรานะครับ กด save ไป เดี๋ยวเราจะ เข้าไป backtest นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเซตในการเทรดสักครู่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ add indicator นะครับ ตามที่ผมพูดเนาะว่าผมจะมาใช้ EMA 2 เส้นนะครับ แล้วก็ RSI นะครับ เพื่อดู เป็นค่า default นะครับ เป็นค่า default แล้วก็เปลี่ยนสีเฉยนะ ผมเปลี่ยนสีเฉยแล้วก็เพิ่มให้เห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับเนาะส่วน EMA นะครับ เส้นแรกผมจะให้เป็นเส้นเร็วนะครับ ก็คือเส้นสีแดงใช้ค่า period 9 ละกันนะครับ ค่าเฉลี่ยก็คือ 9 แท่งย้อนหลังนะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ย 21 แท่งย้อนหลังนะครับ เป็นค่า slow นะครับเนาะ เป็นสีเขียวนะครับ เขียวแดง โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะเริ่มเทรดนะครับ แต่เราก็ต้องรอดูนะครับ รอดู demand supply นะครับ หรือแนวรับแนวต้าน หรือดูเทรนดู market structure นะครับ ดู trend line อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ดูก่อนนะครับเนาะเพื่อนๆ ราคาในปี 2000 เท่าไหร่นะ ผมย้อนมา <laughs> จำไม่ได้ โอ้ ผมย้อนมาปีเท่าไหร่นะ ปี 2018 เนาะ ก่อนช่วงยุคโควิดนะครับ ทองคำยังอยู่ในราคา 1,300 นะครับ เพื่อนๆ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการดีนะ เราจะได้ ฝึกฝนไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ดู movement นะครับ นิสัยของทองคำนะครับ ตั้งแต่อดีตเนาะว่ามันยังคงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอตีโซนก่อนละกันนะครับ ตีโซนล่าสุดก่อนเนาะ ก่อนเท่าที่เราเห็นนะครับ เท่าที่เราเห็นจากซ้ายมือไม่ต้องย้อนไปไกลเนาะเพื่อนๆไม่ต้องย้อนไปไกล ก็ไปแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็รอดูนะครับ เดี๋ยวต่อกันเลยนะครับ เส้น EMA เหมือนจะ กลับตัวแล้วนะครับเพื่อนๆ จะผ่านไหม ดูแล้วผมอยาก sell มากเลยนะครับ ตอนนี้นะ แต่ว่า อ่ะโอเค ลงมา ทะลุ EMA ไหมทะลุไหม อ่ะเหมือนจะ confirm แล้วนะครับเพื่อนๆ เหมือนจะ confirm แล้ว ใน time frame ย่อยๆแบบนี้นะครับ ผมคิดว่ากราฟเนี่ยเหมือนทำทรงเหมือนแบบนี้นะครับ เหมือนจะ อาจจะลงไปเลยนะครับ หรือขึ้นไป retest ตรงนี้แล้วก็ลงมาจนถึงจุดนี้นะครับ ซึ่งถ้าจะกลับตัวไปเลย อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนไม่สามารถชนะ high นี้ไปได้นะครับ ไม่สามารถเบรกขึ้นต่อไปได้นะครับ ถ้าเขาจะขึ้นต่อก็คือเขาอาจจะต้องขึ้นไปแบบนี้นะครับ ทรงแบบนี้ แต่ว่าถ้าเขาไม่ขึ้นต่อเนาะเพื่อนๆ ก็อาจจะเป็น มาแบบนี้นะครับ ตามที่ผมอ่ะก็คือคิดว่า retest แล้วนะครับ นี่เป็นการ retest แล้ว อาจจะ re อีกก็ได้นะครับ แล้วก็ลงมาแบบนี้นะครับ หรือไม่มีการ re นะครับ คือลงมาเลยแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ไม่พูดเยอะดีกว่านะครับเพื่อนๆไม่พูดเยอะดีกว่า ผมจะขอ sell เลยละกันนะครับ เพราะว่าค่า RSI นะครับก็เหมือนจะเคยอยู่ในโซน overbought แล้วนะครับ แล้วก็การเคลื่อนที่ของ RSI เนี่ยโมเมนตัมเหมือนจะมีการย่อลงมาใช่ไหม แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็เหมือนจะย่อลงมาในโซน oversold นี้ให้ได้นะครับ ในตามลักษณะของ RSI นะครับ ก็คืออยู่ในโซน oversold แล้วก็ขึ้นไป overbought overbought แล้วก็ลงมา oversold อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นการ ดูการกลับตัวนะครับ เราสามารถดูเคลื่อนที่ได้เล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อให้จะเป็นการ confirm ที่จริงหรือไม่จริง อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเนาะเพื่อนๆก็ตามนั้นเลย ไม้แรกนะครับ ขอเป็นการเปิด position short ละกันนะครับ เป็นการ sell นะครับ เป็นการ sell SL ก็ 300 จุดนะครับ อยู่เหนือ high นี้นิดหนึ่งนะครับเนาะเพื่อนๆแล้วก็ TP เพื่อที่จะได้ TP ที่เหมาะสมนะครับ ขอเอาเป็นสักประมาณ 1.7 เลยละกันนะครับ RR 1 ต่อ 1.7 เนาะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ความเสี่ยงพอร์ต balance นะครับ 10,000 นะครับ ผมจะไม่ให้ลบเกิน 5%นะครับในวันแรกเนาะในวันแรกจะใช้ความเสี่ยง 1%นะครับ sell position sell นะครับ แล้วก็ใช้ความเสี่ยงที่ 100 เนาะเพื่อนๆ100 ดอลลาร์นะครับ ก็ตามแผนนะครับ SL ถ้าหากเราขาดทุนจะขาดทุนที่ 100 นะครับ ถ้าหากทำกำไรได้ก็จะทำกำไรมาที่ 170 ดอลลาร์นะครับ ก็ลอง test ไปเลยนะครับเพื่อนๆว่ากราฟเนี่ยจะย่อลงมาจริงหรือเปล่านะครับ หรือจะกลับขึ้นไปให้ผมหน้าแตกเนาะเพื่อนๆ ก็ดูเหมือนจะ อ๋อโอเคครับผม TP ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ TP ไปแล้วเนาะก็เกือบไม่เกี่ยวได้ซ้ำเนาะนี่คือการ backtest เฉยๆนะครับเมื่อกี้นี่เกือบโดน SL นะครับเพื่อนๆก็เกือบขายหน้าตั้งแต่ไม้แรกแล้วเนาะ <laughs> ก็เกือบขายหน้ามาตั้งแต่ไม้แรกแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ที่ถูกต้องนะครับเนาะเป็นการวิเคราะห์ที่ถูกต้อง ก็คือมีเส้น EMA confirm นะครับเนาะเพื่อนๆแล้วก็ดูแนวรับแนวต้านนะครับ กราฟอยู่ในโซนแนวต้านนะครับกำลังจะย่อมาที่แนวรับเนาะแล้วผมก็ทำการ follow sell ไป แต่กราฟได้ทำตัวดีดกลับนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมีการดีดกลับแล้วก็ดีนะที่ไม่ถึง SL นะครับแล้วก็มาชน TP จนได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูไม้ต่อไปเลยละกัน ไม้แรกเราก็บวกมา 1.7%แล้วนะครับ หรือ 170 ดอลลาร์นะครับ เหลืออีก 3%กว่าๆนะเพื่อนๆ โอเค ลงไหมอ่ะ เหมือนจะทะลุแนวรับนี้นะครับ แล้วก็เหมือนจะอยากจะวิ่งมาโซนด้านล่างเนาะเพื่อนๆ เหมือนอยากจะวิ่งมาโซนด้านล่างนะครับ มาแถวโซนนี้กันเลย แล้วก็ค่า EMA เนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ ก็เหมือนเป็นการ confirm จริงๆ เรา follow sell ไปอีกเลยก็ได้นะครับเนาะเพื่อนๆ เรา follow sell ไปอีกเลยก็ได้ ผมคิดว่าน่าจะยากนะครับที่เขาจะ rebound ขึ้นไปเนาะแต่ว่าขอดูอีกหน่อยละกันนะเพื่อนๆ เพื่อเป็นการ confirm นะครับ เพื่อเป็นการ confirm โอ้โห ถ้า sell นี้โดนเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้า sell นี้โดนเลย เหมือนจะต้อง sell อีกนะเพื่อนๆ ดูแล้วเหมือน โมเมนตัมเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับ RSI เนี่ยก็บ่งบอกแล้วนะครับว่ากราฟเนี่ยกำลังจะปรับตัวลงเนาะหรือที่ผ่านมาเนี่ยมันปรับตัวลงมานะครับเพื่อนๆ ค่า EMA เนี่ยทั้ง 2 เส้นตอนนี้กราฟก็อยู่ในโซนด้านล่างนะครับ ก็ถือว่า เหมือนจะเป็นการ sell ได้แล้วเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอ เข้าเลยละกันนะครับ sell position นะครับ เพราะว่าค่า RR ดูแล้วนะเพื่อนๆ มันเหมือนว่าจะคุ้มต่อการเทรดนะครับ คุ้มต่อการเข้าเล่นเนาะ คุ้มต่อการเข้าเล่นก็น่าจะได้อยู่นะ ก็น่าจะได้1ต่อ 1.8 นะครับ RR 1ต่อ 1.8 เนี่ยก็เหมือน RR ก็เกือบ 2 เลยนะเพื่อนๆ ก็เหมือนเทรด setup เดิมเลยนะครับ ผมคิดว่ามันจะเป็น movement เดียวกันเนาะเพื่อนๆ อาจจะขึ้นมาอีกครั้งก็ได้เนาะหรือครั้งนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะลงต่อ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยว เรามา ดูกันนะครับ เดี๋ยวเปิด position ไปเลยนะครับ เปิด position sell นะครับ แล้วก็ใช้ความเสี่ยงนะครับ เพิ่มเป็น 150 ดอลลาร์นะครับ หรือ 1.5% นะครับ 1.5% ใช้ความเสี่ยง 1.5% นะครับ เพื่อที่จะ sell ไม้นี้เนาะเพื่อนๆ ถ้าหากเราได้กำไรเนาะก็จะมาได้กำไรที่เกือบ 270 นะครับ ไป สวยครับ ถือว่าวิเคราะห์ไม่พลาดเลยนะครับ ในรูปแบบเดิมเนาะเพื่อนๆก็คือเส้น EMA นะครับ ทั้ง 2 เส้นเนี่ยราคาได้อยู่ในโซนใต้เส้น EMA ทั้ง 2 เส้นนะครับ แล้วก็เราดูโซนแล้วนะครับ ซึ่งแนวนี้เคยเป็นทั้งแนวรับแล้วก็เคยเป็นทั้งแนวต้านนะครับพอหลุดลงมาแล้วนะครับ retest ขึ้นไปในโซนนี้ ผมเห็นกราฟเนี่ยย่อนะครับ กราฟย่อยึกยักอยู่แถวนี้นะครับ ก็ได้ทำการเปิด sell ไปด้วยเหตุผลเหมือนซ้ายมือนะครับ เหมือนออเดอร์แรกเลยเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ได้มาที่ 660 จุดเนาะเพื่อนๆ 660 จุดของทองคำนะครับ SL ก็เกือบ 369 จุดเนาะ แล้วก็ TP 660 จุด RR 1ต่อ 8 นะครับ ตอนนี้เราทำกำไรมาแล้ว 439 ดอลลาร์นะครับ ด้วย 2 ออเดอร์เนาะเพื่อนๆ ก็เป็นไปได้ไหมครับ เห็นไหม การทำกำไร 5%เนี่ย ผมคิดว่ามาดีขนาดนี้แล้วน่าจะไม่ยากอะไรอีกแล้วเนาะเพื่อนๆ ขออีกไม้เดียวนะครับ ขออีก 100 ดอลลาร์นะครับ ก็อาจจะใช้ความเสี่ยงแค่เล็กน้อยนะครับ เผื่อบางทีมันพลาดเนาะเพื่อนๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ยังไต่ทำราคาตามเส้น EMA นะครับ แล้วก็กลับมา test แนวรับนี้แล้ว รับนี้จะอยู่หรือเปล่านะครับ เราจะได้ buy ขึ้นไปหรือเปล่า โอเค ทะลุลงมา สรุปทะลุลงมานะครับ ก็เหมือนเทรนเนี่ยจะเป็นขาลงนะครับ มาเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวตีมาอีกนะครับ ตีโซนมาอีกเนาะ ถือว่าเป็นการรอในวันถัดไปแล้วกันนะครับเนาะ เพราะว่าการสอบกองทุนเนี่ย ผมก็จะสอบวันละ วันละ 1 ไม้ วันละ 1 ออเดอร์อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าหากเรา ชนะ TP Take Profit ไปแล้วก็นั่งทับมือนะครับเพื่อนๆก็ปล่อยไปเนาะกราฟมันจะไปไหนก็เรื่องของมันเนาะเพื่อนๆโซนนี้ก็ถือว่า เยอะอยู่แล้วกันนะครับเนาะดูนะครับว่าจะหลุดไหมแต่คิดว่าในโซนแถวนี้น่าจะเป็นรับได้เนาะเพื่อนๆนะมันมี price action ในอดีตนะครับเพื่อนๆก็ถ้ากราฟราคาลงมาในโซนนี้หรือจุดนี้นะครับก็จะมีการ rebound ขึ้นไปเห็นไหมเห็นไหม ก็เหมือนจะ confirm แล้วนะครับเหมือนจะ confirm แล้ว แล้วก็EMA กำลังจะตัดขึ้นไปเนาะเพื่อนๆขอดูอีกไม้ โอ้โห confirm แล้วนะเพื่อนๆ อาจจะมีการย่อลงมาอีกสักเล็กน้อยแล้วก็จะ buy ขึ้นไปนะครับหรือมันอาจจะขึ้นไปเลยก็ไม่รู้เนาะ รอดูก่อนนะครับถ้ามาแตะเส้น EMA เราก็เตรียมเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคถือว่าหยุดได้สวยนะครับ นี่แบบนี้นะครับถือว่าเป็นการ สมบูรณ์แบบในการตัดสินใจในการเข้าเนาะอันนี้ผมพูดก่อนนะแต่ไม่รู้นะครับว่าผมจะทำกำไรได้หรือเปล่าหรือว่าจะโดนนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมจะขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยย่อลงมา ต่อเนื่องแล้วนะเพื่อนๆย่อลงมาแบบลงมาเรื่อยๆเลยโดยไม่มีการขึ้นนะครับจนมา rebound ขึ้นมาแล้วก็ย่อลงมานะครับเส้น EMA เนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นการ confirm แล้วเส้น EMA 2 เส้นเนี่ยมี จุดรับจุดนี้นะครับถ้าหากทะลุลงมาเราก็คงต้องยอมเนาะเพื่อนๆเราก็จะตั้ง SL นะครับไว้ที่ประมาณนี้นะครับ200กว่าจุดเนาะเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับราคาในช่วงนั้นมันยังไม่ถึง 2,000 ดอลลาร์เลยนะครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงพันกว่าดอลลาร์นะครับ200 จุด 300 จุดเนี่ยก็ถือว่าห่างเนาะเพื่อนๆแล้วก็ TP นะครับก็จะเอาไว้ตรงแถวนี้เลยละกัน เอาแบบต่ำๆเลยละกันก็คือ1ต่อ 1.5 นะครับผมจะใช้ความเสี่ยงนะครับแค่75 ดอลลาร์ละกันผมจะใช้ความเสี่ยงที่75 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ถ้า TP เนี่ยก็จะได้100กว่าอยู่แล้วเนาะ เป็น position buy นะครับใช้ความเสี่ยงแค่75 ดอลลาร์นะครับเนาะ TP นะครับก็จะได้112 ดอลลาร์ถ้า SL จะพลาดแค่75 ดอลลาร์นะครับถือว่าคุ้มเสี่ยงเนาะเพื่อนๆ RR 1ต่อ 1.5 นะครับเริ่มเลย ดูกันนะครับว่าจะวิ่งขึ้นไปไหมเอาลงมานะเพื่อนๆเกี่ยว SL ไหมจะลงไป SL ไหมครับมารอดูกัน เหมือนจะทรงไม่ดีนะแต่ว่า ผมมั่นใจ เห็นไหมเพื่อนๆพูดคำว่ามั่นใจไม่ได้เลยนะ ลงมาที่ SL ไปแล้วก็ขึ้นไปเกือบจุด TP เลยนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะดีนะที่ผมใช้ความเสี่ยงน้อยเนาะเหลืออีก1ประมาณ150 ดอลลาร์นะครับก็จะ 5% โหเอาจริงๆถ้า SL มาไว้ข้างล่างนี่ก็น่าจะรอดเนาะเพื่อนๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไปเรื่อยๆนะครับดูนะครับดีนะครับที่ใช้ความเสี่ยงไม่ประมาทนะครับเราใช้ความเสี่ยงแค่เล็กน้อยเห็นไหมก็ขึ้นไปจริงๆนะครับตามที่วิเคราะห์แค่มันลงมาSL นะครับมาโซนนี้ เฉยๆเนาะเพื่อนๆ ก็ มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับที่จะ ขึ้นไป แต่ก็ไม่มีอะไรกันการันตีนะครับแม้แต่ขนาดเราวิเคราะห์ถูกเรายังพลาดเลยนะครับเห็นไหมในการ timing นะครับจังหวะการเข้าเนี่ยถ้ามันไม่ดีนะครับก็มาโดนเกี่ยว SL แบบนี้ก็เห็นได้ชัดเนาะเพื่อนๆลงมาในโซนนี้แล้วนะครับถ้าไม่ทะลุลงไปนะครับก็จะรอหน้า buy แล้วกันทะลุลงไปเนาะเพื่อนๆ ขออีกหนึ่งแท่งแล้วกัน โอเค ผมจะ buy เลยแล้วกันนะครับก็เป็นเหตุผลเดียวกันเหมือนกับด้านซ้ายมือนะครับแต่ว่า SL เราใกล้ไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอา SL ที่ห่างลงมาในโซนนี้เลยแล้วกันเนาะก็จะเป็น position buy ไปนะครับแล้วก็ TP สักประมาณ โซนนี้นะครับแล้วก็ SL อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ SL ก็ประมาณ200เกือบ300 จุดเนาะก็300 จุดนะครับแล้วก็ TP นะครับก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ TP ก็จะประมาณนี้ โอเค500 จุดนะครับ น่า จะได้อยู่นะครับ SL เกือบ300 จุดนะครับ TP ประมาณ400เกือบ50 จุดนะครับ RR อยู่ที่1ต่อ 1.5 เนาะเพื่อนๆก็จะใช้ความเสี่ยงนะครับเป็น position buy ไปใช้ความเสี่ยงประมาณ100นะครับเพราะว่าถ้าหากเรา TP เราจะได้150 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับเนาะก็จะได้ครบ 5% นะครับถ้าหากไม้นี้ขึ้นไป TP ก็ถือว่าเป็นการปิดจ็อบได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พูดเยอะไม่ได้นะครับเนาะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยคือพูดเยอะไม่ได้นะครับกราฟเนี่ยมัน โอเคสวย ผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อเนาะเดี๋ยวรอ ดูกันดีกว่า โอเค โอ้โห สวิงจัดเลยนะครับเพื่อนๆผันผวนโหดๆนะครับแล้วสุดท้ายก็โดนนะครับสุดท้ายก็โดนจริงๆเนาะเพื่อนๆก็โดน2ไม้ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็โดนไป แค่175นะครับลบไป175แต่เน็ตของเราเนี่ยก็คือตอนนี้อยู่ที่กำไรนะครับยังอยู่ที่264ดอลลาร์นะครับผิดพลาด2ไม้ต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อนๆจริงๆเราควรจะ sell แล้วนะเพื่อนๆเราควรจะ เล่น sell มาตั้งแต่นี่กราฟมันกลับตัวลงมาแบบนี้เนาะเพื่อนๆแล้วก็ rebound ขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมา rebound ขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมานะครับรอ rebound ขึ้นไปแล้วรอ sell ดีกว่า ถ้าจะเป็นการ follow trend เนาะเพื่อนๆเป็นการเทรดตามเทรนก็น่าจะต้อง sell ลงมานะครับ เคลื่อนที่แบบแปลกๆนะครับเนาะเพื่อนๆก็ด้วยทั้งราคาในช่วงยุคนั้นนะครับในช่วงเวลานั้นนะครับกราฟก็วิ่งไม่กี่จุดนะครับในต่อวันเนาะก็เห็นกันนะครับ rebound ขึ้นมาให้หน่อย โอเคครับเดี๋ยวผมจะ sell นะเพื่อนๆสาเหตุที่ sell เนาะก็น่าจะรู้นะครับเส้น EMA ตัดลงมาด้านล่างแล้วนะครับแล้วก็โมเมนตัมนะครับก็เหมือนจะลงมาแล้วก็อีกอย่างเราก็เล่นตามเทรนนะครับก็คือเป็นเทรนขาลงเนาะเพื่อนๆเป็นเทรนขาลงโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็เปิด sell position ไว้นะครับแล้วก็ SL สักประมาณ เอาไว้เยอะๆเลยแล้วกัน250 จุด TP นะครับเอาเป็น2 1ต่อ1ต่อ2นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ balance 264 ดอลลาร์นะครับเราขาดอีก250 ดอลลาร์นั่นแหละ ผมจะใช้ความเสี่ยงนะครับที่ครึ่งหนึ่งของเป้านะครับก็คือเราต้องการเป้า250ผมจะใช้ความเสี่ยงที่125นะครับเพื่อที่จะได้ RR 2ต่อ2เนี่ยเราจะได้ผ่านเลยนะครับมันจะได้ปิด job ได้จบๆเนาะเพื่อนๆไม่ได้กลัวว่าคลิปจะยาวหรืออะไรนะครับแต่การปิด job ง่ายเนี่ยก็ถือว่าเป็น จิตวิทยาในการเทรดอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะเพื่อนๆโอเคใช้ความเสี่ยงที่125ดอลนะครับเพื่อที่จะได้กำไร250ดอลเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะรอดหรือร่วงเนาะ <laughs> โอเคลงอย่างแรงนะครับแบบนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ TP แล้วก็ทำกำไรมาได้จริงๆนะครับก็คือ 10,000 กับอีก500นะครับหรือกำไรมาที่ 5.14% เนาะ 5.14% นะครับก็ถือว่า success นะครับแล้วก็เงื่อนไขในการเข้าเนี่ยผมก็เข้าตามรูปแบบที่ว่ากันนะครับก็คือใช้เส้น EMA ในการ confirm นะครับเนาะเส้น EMA 2 เส้นเนี่ยถ้าตัดไขว้ไปทางไหน แล้วกราฟอยู่ด้านไหนนะครับถ้ากราฟอยู่ด้านบนให้ follow buy นะครับถ้ากราฟอยู่ด้านล่างให้ follow sell แล้วก็ค่า RSI momentum นะครับถ้าหากอยู่ในจุดโซน overbought แล้วนะครับอยู่ overbought แล้วมันก็จะขึ้นไปในโซน oversold ถ้าหากอยู่ในโซน oversold แล้วนะครับเทรนก็จะกลับมาใน overbought นะครับเพื่อนๆก็คือแรงขายที่มากเกินไปแรงซื้อที่มากเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมันก็อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไป confirm การเทรดแล้วกันเนาะเรามาสรุปการเทรดแล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ PNL over time เนาะเพื่อนๆการเทรดทั้งหมดการ backtest ที่ผม test ให้เพื่อนๆชมนะครับก็คือมีการเปิดเทรด5ไม้เนาะเพื่อนๆแล้วก็การเปิดเทรด5ไม้นะครับก็มีโดน SL ไป2ไม้แล้วก็ TP ไป3ไม้นะครับแต่บวกมาทั้งหมดก็คือ 5.1% นะครับแล้วก็ไม้แรกนะครับผมทำกำไรได้170 ดอลลาร์นะครับและไม้ที่2ก็ทำกำไรได้270 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับก็ได้กำไรมา 4.39% นะครับแล้วเราก็มาโดนใช้ความเสี่ยง SL ไปที่ 75% นะครับแล้วก็โดนไม้ที่ 2 ไปอีก 1% นะครับจนเหลือ balance อยู่ที่ 10,000 กับอีก 264 นะครับและเราก็มาใช้ความเสี่ยง 1.2% นะครับเพื่อที่จะได้ 2.5% นะครับใน RR 1:2 เนาะเพื่อนๆก็ Take Profit ไปในไม้สุดท้ายได้นะครับแล้วก็ปิดรวมทำกำไรเป็น 5% จนได้นะครับก็ใช้เวลานะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นการ backtest เนาะเริ่มจากตั้งแต่วันที่ 17 เมษายนนะครับเพื่อนๆ17 18 เนี่ย จนมาถึง 30 เลยนะครับในการ backtest เนาะเราก็รอทั้งกราฟรอทั้งอะไรนะครับก็ในการเทรดความเป็นจริงเนี่ยผมพูดเลยว่ายากกว่า backtest แน่นอนนะครับเพราะว่า backtest เนี่ยผมยังรอจังหวะนะครับรอการ confirm นะครับแล้วก็ทำตามแผนอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งการเทรดของจริงเนี่ยมันจะมีทั้งเราแบบหลุดแผนบ้างนะครับไม่รอคอยการ confirm อะไรอย่างนี้นะครับก็ฝากไว้ให้พิจารณาแล้วกันนะครับเนาะเพื่อนๆว่าการเทรดเนี่ยมันอยู่ที่กับอะไรนะครับก็คิดพิจารณากันดูดีๆนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ